สวัสดีค่ะ กลุ่ม PLC การแก้ปัญหาทักษะการอ่าน สำหรับกลุ่มของเรานะคะ เลือกการแก้ปัญหาทักษะการอ่าน เนื่องจากเกิดปัญหาที่เราพบเจอในห้องเรียนค่ะ นั่นก็คือ นักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรู้ของทุกรายวิชาค่ะ ดังนั้นทางกลุ่ม PLC จึงจัดตั้งกลุ่มเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนค่ะ วัตถุประสงค์ในการพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน ถูกแบ่งออกเป็น สอง วัตถุประสงค์ใหญ่ๆค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง การแก้ปัญหาทักษะการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน และกลุ่มที่สองค่ะ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านขั้นสูงนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการดำเนินงานของกลุ่ม PLC ในการแก้ปัญหาทักษะการอ่าน มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีการประชุมวางแผนในการดำเนินการการแก้ปัญหา ได้ผลสรุป หนึ่ง แยกคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ให้แก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านขั้นสูง โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้นค่ะ และกลุ่มที่สอง คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ให้คุณครูช่วยกันแก้ปัญหาทักษะการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยวิธีการดำเนินงานจะใช้ช่วงเวลาในกิจกรรมคาบชุมนุม และช่วงเวลาที่นักเรียนมีเวลาว่างค่ะ
หอองอ อืม อ่าต่อ
และแต่สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ร่วมกับชั้น